สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงมื้อดึกกับ ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันนะคะ คืนนี้อยู่กับฝนนันทกาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้ติดตามกันให้ดีๆนะคะ เพราะว่าแม่แอฟทักษอรออกงานอีเวนต์นะคะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องตอบคำถามกับสื่อมวลชนนะคะ เราก็มีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วย แต่อดใจรอกันเดี๋ยวเดียวนะคะ เราไปที่อายุน้อยร้อยคดีหมอลำดาวรุ่งน้องยูกิไหทองคำกันก่อน เขาบอกมาค่ะว่าหนูจะไม่ทนแล้วแม่จะจัดการเกรียนคีย์บอร์ดให้สาสมค่ะ
มีทนายส่วนตัวค่ะ
ก็คือหมายศาลไปบ้านใครก็คือรู้เลย
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ส่วนมากมีแต่เดิม ๆ ค่ะ มีแต่คนเดิม ๆ
อายุน้อยฟ้องร้อยคดีมีอยู่จริงค่ะ หมอลำสาวดาวรุ่งยูกิไหทองคำในวัยเพียง สิบหก ปี แม้จะมีพ่อยกแม่ยกหนานแน่น แต่ก็ไม่วายเจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาด่าไม่เลิก ซึ่งน้องยูกิบอกที่ผ่านมาพยายามไม่อ่าน แต่พอเห็นผ่านตาก็สะเทือนใจ เลยให้ทนายรวบรวมหลักฐาน และทยอยฟ้องเรียงตัวให้หลาบจำค่ะ
มัน เรารับไม่ได้กับอะไรที่มันมากระทบจิตใจเราค่ะ เหมือน เหมือนหนูคาดหวังไว้สูงกับตัวเอง แล้วก็แบบเหมือนเราตั้งใจทำเต็มที่แล้ว อะไรค่ะ แต่ว่าเขาแบบทำไมเขาไม่เห็นในความตั้งใจของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงหลัง ๆ มาก็แบบเริ่ม เริ่มรับได้แล้ว แล้วก็แบบ <tsk> มาเลยค่ะ หนู
ด่ามันเลยค่ะ
ด่ามาเลยค่ะ หนูไม่อ่านค่ะ <chuckles>
ฟ้องไปบ้างหรือยังเคยฟ้องไปบ้าง
มีค่ะ กำลังทำเรื่องอยู่ค่ะ ไม่ได้สนใจเรื่องเงินหรอกค่ะ แค่อยากให้เขารู้ว่าแบบการที่เขามาทำอย่างเงี้ยกับคนอื่น มัน มันเป็น มัน มันผิด แล้วมันก็เป็นผลไม่ดีด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนงานที่โหมหนักในช่วงนี้ ดาวรุ่งแห่งค่ายไหทองคำบอกเริ่มเจอปัญหาเส้นเสียงอักเสบ เพราะวิ่งรอกวันละ สองสามงาน แต่หลังจากนี้จะพยายามดูแลเส้นเสียงให้ดี เพื่อไม่ให้กระทบกับงานที่เจ้าภาพจ้างยาวข้ามปีไปแล้วล่ะค่ะ
น้องยูกิออร่าสวยขึ้นมากเลย อ่านี่ต้องเตือนเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายนะ คิดจะเม้นก็ต้องคิดถึงคดีที่เขาฟ้องฟ้องกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไปกันต่อค่ะ เรื่องชีวิตคู่เนี่ยเขาว่ากันว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าใช่ไหม แต่ฝนว่าจริงๆแล้วมันไม่จริงหรอก เพราะว่าคู่ใครก็คู่มันแตกต่างกันนะคะ ไม่เหมือนกัน ดูอย่างคู่ของพี่ธัญญากับพี่เป๊กใช่ไหมคะ คู่นี้โอ้โหเขาครองรักกันมานานๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมและความรักของคู่เนี้ยเขาก็อยู่ในกระแสข่าวมาโดยตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีทั้งหวานออกสื่อ แล้วก็มีทั้งดุเด็ดเผ็ดมัน ฉายาของพี่ย่าคุณผู้ชมจำได้ไหม เมียหลวงลวงสังหาร แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคู่เนี้ยเคยคิดที่จะหย่าแยกทางกันด้วย แล้วก็ถึงขั้นพาน้องลียาเนี่ยหนีไปอยู่ที่อเมริกานานนับเดือนนับปีกันเลยทีเดียวจนพี่เป๊กเนี่ยต้องง้อยกลับมานะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะทั้งคู่ก็ครองคู่กันมานานถึง สิบแปด ปีถ้าเปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนกับขึ้นรถไฟเหาะค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่ย่ากันหน่อยค่ะ
เพิ่งโดนด่าไง
ย่าด่าเขา
เขาเออเขาเขาเพิ่งโดนด่าเขาก็เลยคงแบบอืม ก็เหมือนแบบทะเลาะกันไร้สาระแล้วเราก็จัดเต็มอ่ะ
อา เออ
จัดเต็มแล้วเราก็ไม่คุยกับเขาไปหลายวัน แล้วเขาก็
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าเป็นการลง ง้อเหรอคะ?
ก็ประมาณนั้นได้อยู่กันมาได้เนาะมันก็งงเหมือนกันค่ะเพราะว่า มันดูเป็นคู่ที่น่าจะจากกันนานแล้วอ่ะเออมันก็มีเรื่องราวให้แบบ ให้คุณผู้ชมได้คอยลุ้นเพราะด่ากันประจำจริงๆอ่ะ
เออ
คือเขาก็เป็นคนแบบ เวลาเขาโมโหอะไรเขาก็จะเป็นคนพูดแบบขวานผ่าซากอ่ะมันก็ทำให้เราโมโหไงเขาอ่ะเป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราเบาอ่ะโอ้โหเอาใหญ่
อา อ๋อ เราก็เลยต้องขึ้นสู้
ใช่เราต้องขึ้นให้แรงกว่าเขาเราเป็นคนแบบลืมง่ายอ่ะเหมือนคนเป็นอัลไซเมอร์ทะเลาะเสร็จแล้วก็ลืมแล้วก็ลืม
อา ๆ ๆ
มัน
ทำให้เราไม่ปล่อยมือกันนะครับผม ถ้าไม่นับกับเรื่องข่าว
นี่แหละค่ะความขี้ลืมแบบโมโหแล้วก็ลืม
คือต่างคนทะเลาะแล้วจบ ไม่เก็บ
ใช่เขาเบกเองเขาก็เป็นคนแบบโมโหปี๊ดแล้วเขาก็หายเขาก็ลืม
ส่วนคนนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าปิดจ็อบกับชีวิตคู่ครั้งเก่านะคะแต่ว่ากำลังจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่จะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรที่เขาว่ากันว่ามีแฟนเด็กค่ะแม่แอฟเขาบอกเลยนะว่าเดี๋ยวนี้ไม่กล้าให้น้องปีไปออกงานอีเวนต์แล้วนะเพราะว่ากลัวจะปล่อยโป๊ะค่ะเรื่องของคนที่คุณก็รู้ว่าใครอ่ะ
ปกติคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรมักจะหนีบลูกสาวจอมทะเล้นน้องปีใหม่ออกอีเวนต์ด้วยกันตลอด แต่หลังเปิดตัวคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องนนกุลก็ไม่รู้ทำไมคุณแม่แอฟถึงฉายเดี่ยวตลอด ก็ไม่รู้ว่าเพราะกลัวลูกสาวหลุดโป๊ะเกี่ยวกับหนุ่มนนกุลหรือเปล่า เพราะเคยมีวีรกรรมหลุดโป๊ะเรื่องความรักของแม่มาละ แถมลูกสาวคนนี้ห้ามไม่ได้ซะด้วยละค่ะ
ปีใหม่บอกว่าไม่ค่อยสะดวก <laughs> ก็เลยไม่ได้มาแล้ว
แม่แอฟปิดปากน้องปีหรือเปล่าคะ หรือยังไงคะ?
เปล่าค่ะเปล่าไม่ไม่มันไม่มีอะไรจะหลุดแล้วค่ะ ไม่มีอะไรจะหลุดแล้วค่ะใช่ค่ะไม่มีอะไรแล้ว
เพราะแม่เปิดหมดแล้ว
และเพราะละครเรื่องใหม่เกี่ยวกับปัญหาชีวิตคู่ผัวเมียละเหี่ยใจ แม่แอฟก็เลยออกงานในลุคแซ่บเวอร์ พร้อมเผยว่าใจอ่อนยอมเล่นละครแนวผัวผัวเมียเมียเรื่องแรกในชีวิต เพราะไว้ใจทีมงาน แต่ก็เชื่อว่าแฟนๆจะแยกแยะได้เรื่องคู่จิ้นในละครและตัวจริงอย่างหนุ่มนนกุลค่ะ
คือละครผัวผัวเมียเมีย
อา ๆ ๆ
ละครเมียหลวงเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้า ก่อนหน้านี้ถ้ามีบททำนองนี้มาไม่ว่าจะยังไงมีเมียหลวงเมียน้อยมาไหร่แอฟไม่รับเลย
เออ
จนกระทั่งมาเจอเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ มันไม่ได้ให้แต่ความบันเทิง
อืม
เรื่องนี้ถ้าจะลงมาเล่นเรื่องเมียหลวงเมียน้อยมันคนดูต้องได้ประโยชน์ แอฟรู้สึกว่างานก็คืองานค่ะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งเราก็เคยมีประสบการณ์ในการมีชีวิตครอบครัวเพราะฉะนั้นเนี่ยแอฟก็รู้สึกว่าบางอย่างในในประสบการณ์ของเรามันมันเอามาใช้ได้
เออ
เรียกว่าปีหน้าแฟนๆจะได้ติดตามผลงานการแสดงของคุณแม่คนสวยได้ตลอดทั้งปีแน่นอนค่ะ
รอติดตามผลงานละครของแม่แอฟแน่นอนนะคะอ่ะคราวนี้ไปต่อที่ combo set ชุดใหญ่จัดให้เลย ไม่ว่าจะเป็นควันหลงวันลอยกระทงของนางงามกองขยะนะคะ ส่วนพี่โตโน่ค่ะ มีข่าวดีมาบอก อุ๊ย จะเป็นข่าวดีเรื่องอะไรเนี่ยต้องรอติดตามกัน แต่ก่อนอื่นไปที่คู่นี้ก่อนค่ะ บอยศิริชัยแล้วก็แอนอรดีค่ะ เขาควงคู่กันไปรำบวงสรวงที่บ้านเกิดแบบอลังการสุดๆค่ะ
คู่สามีภรรยาหมอลำสุดฮอตบอยศิริชัยและแอนอรดีร่วมโชว์ความอ่อนช้อยพร้อมนางรำกว่า สี่หมื่นห้าพัน ชีวิตรำบวงสรวง สิบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวาระครบ สองร้อยยี่สิบหก ปีเมืองขอนแก่นณบริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่นค่ะซึ่งงานในปีนี้มีนางรำจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาและแม้บอยกับแอนจะคิวงานฮอตเวอร์แต่ก็ไม่พลาดมาร่วมรำบวงสรวงในงานนี้เพราะขอนแก่นเป็นบ้านเกิดของสาวแอนอรดีค่ะการได้ร่วมรำบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองบ้านเกิดแบบนี้ทางคู่จึงถือเป็นสิริมงคลชีวิตเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ
โอเคไหมแม่
ชื่นใจ
รักเด้อ
ชื่นใจ ภูมิใจ
ครับ
ครบเครื่อง ครบเครื่องทุกอย่าง
<laughs> พอพอพอ
การศึกษา เอ้า อันนี้มันคือคนแต่ก่อนเนาะ การเรียนการศึกษาของลูกนี่ถือว่ามันเป็นเกียรตินะลูกมันเป็นสิ่งที่ดี
ครับ จ้าจ้าแม่
เออภูมิใจ
ครับครับ
ทำเอาคุณแม่สุดลมโชยปลื้มปริ่มสุดๆเมื่อลูกชายสุดที่รักโตโน่ภาคินอวดประกาศนียบัตรหลักฐานเรียนจบหลักสูตรนักบริหารการพัฒนายุคดิจิทัลหลักสูตรร่วมระหว่างสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ขณะเดียวกันนะคะโตโน่ก็ยังโพสต์ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้ด้วยละค่ะ สมฉายานางงามกองขยะจริงๆเพราะหลังจากนางนพมาศดีกรีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง แอนนาเสืองามเอี่ยมแต่งองค์ทรงเครื่องไปร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงแล้วเจ้าตัวก็ถอดชุดไทยมาใส่เสื้อยืดกางเกงขายาวทะมัดทะแมงลงพื้นที่กับสำนักงานเขตปทุมวันเก็บขยะกระทงที่ประชาชนนำมาลอยไปกำจัดอย่างถูกวิธีเพื่อให้แม่น้ำลำคลองกลับมาใสสะอาดในเช้าวันรุ่งขึ้นและไม่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมด้วยละค่ะ
ไม่ว่าลุคไหนแอนนาเสือก็สวยสุดๆเลยนะคะอาไปต่อที่ธัญญ่าอาร์สยามค่ะ ช่วงนี้หวานทีหวานมากกว่าน้ำตาลเรียกพี่ แบบนี้จะมีข่าวดีหรือเปล่าคะ
หวานน้ำตาลเรียกพี่มาได้ปีกว่า แต่สาวเสียงสวยธัญญ่าอาร์สยามกลับออกปากว่า ยังไม่พร้อมแต่งหนุ่มอาโลหวานใจที่ตามติดไปไหนมาไหนด้วยกันในตอนนี้ ซึ่งเหตุผลที่ต้องร้องเพลงรอ สาวธัญญายืนยันไม่ใช่แค่เรื่องเวลาในการทำความรู้จักที่ยังน้อยเกินไปเท่านั้น แต่ยังอยากให้ทั้งคู่ทำงานใช้หนี้ที่สร้างไว้กันไปก่อนจะดีกว่าค่ะ
จริงๆไม่ได้ยากเลยนะ ทุกวันนี้ก็คุยกันว่า เรื่องเรื่องแต่งไม่ได้ยากเลยหมดหนี้พรุ่งนี้แต่งวันแต่งวันต่อไปก็ได้ใช่
อืม แต่งได้เลย อืม
แต่เรื่องหมดหนี้มันจะหมดวันไหนไงเออหมดวันไหนก็ได้วันนั้นก็บ้านหลังหนึ่งอะค่ะ
อ่า อืม
<laughs> บ้านหลังหนึ่งก็มันก็เยอะอยู่นั่นแหละมันก็หลากหลายหลายล้านเราก็ต้องแบบ ถ้าเกิดธุรกิจเรามันบูมขึ้นมาบึ้มเดียวมันก็ไม่ใช่เวลานาน
อืมแสดงว่าจริงๆมันก็พร้อมทุกอย่างแล้วแบบหมายความว่าทั้งเรื่องแบบจิตใจเราเองและตัวเราเอง
อืม ใจพร้อมแต่เงินยังไม่พร้อม ผู้ชายก็พร้อมมาก
อืม
แต่เราอะยังไม่พร้อม
ติดที่เราอย่างเดียวเลยเหรอ
เฉยๆ ใช่
อืมทำไมอ่ะ
<chuckles> ก็เงินยังไม่พร้อม หนูก็อยากแบบ หนูก็อยากโลดแล่นร้องเพลง หาเงินอยู่อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆแต่งงานมันก็ร้องเพลงได้แหละ
แต่แต่แต่ เออแต่ว่าแต่งงานมันก็มีงานทำงานใช้หนี้ไปได้ต่อนี่
ใช่ ไม่เอาอะไม่สบายใจ
อืม
กลัวอยู่ มันก็ไม่มีอะไรมาการันตีได้ไงว่าถ้าเราแต่งงานแล้วเราจะมีงาน
ไม่
เพราะฉะนั้นเราควรจะหมดหนี้ก่อนแล้วเราค่อยแต่งเราจะได้สบายใจ
อืม อืม
ถึงจะยังไม่พร้อมแต่งแต่การดูแลและขยันเติมความหวานให้กัน สาวธัญญาเขาขออวด เอ้ย ออกปากให้ฟังว่าไม่มีแผ่วอยู่แล้ว แถมช่วงนี้หนุ่มอาโลยังเข้ามาช่วยเรื่องธุรกิจ ขายสินค้าออนไลน์ของสาวธัญญาด้วยละค่ะ
แต่ถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่อย่าลืมมากระซิบบอกนายตะเทนนะคะอ่ะไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าค่านิยมที่ผิดๆนะที่บอกว่าผอมแล้วจะสวยหลายๆคนก็เลยเร่งลดน้ำหนักแบบผิดๆนะคะส่งผลกระทบต่อร่างกายในระยะยาวค่ะคนหนึ่งที่เจอประสบการณ์นี้ก็คือมิตรมิตรชัยนั่นเองเขาก็เลยเอาประสบการณ์นี้มาแต่งเป็นเพลงซะเลย
ใช้วิธีอดเลย เพราะร่างกายคนนะครับ ถ้ามันอดไปเลย แล้วมันต้องทำงานในแต่ละวันนะ มันไม่มีใครรับได้ สุดท้ายถ่ายๆไปอยู่เป็นลม จบที่โรงพยาบาลครับ
ทำเอาแฟนๆหลายคนเป็นห่วงไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะ เมื่อลิเกหน้าหล่อมิตรมิตรชัย ออกมาเผยประสบการณ์สุดช็อก หลังโดนสั่งลดน้ำหนักเกือบ สิบ กิโลภายใน หนึ่ง เดือน จนต้องหามส่งโรงพยาบาล เพราะต้องการปรับรูปร่างให้เข้ากับการถ่ายทำละครที่รับไว้ จนร่างกายรับไม่ไหว ก่อนจะออกมาเตือนหลายๆคนให้พอใจกับรูปร่างของตัวเอง แล้วก็เลือกวิธีลดน้ำหนักให้ถูกต้องและเหมาะสมด้วยค่ะ
ผมลดไปสิบโลในเดือนเดียวเนี่ย เป็นภาวะขาดน้ำ ภาวะขาดน้ำเนี่ยมันก็คือการที่เรามีน้ำหนักตัวลดเร็วจนเกินไป และที่สำคัญก็คือ ถ้ายังทำต่อก็จะมีอาการเหมือนกับหัวใจอะครับ มันอาจจะหยุดหรืออะไรประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะบอกว่ามันคุ้มกับโอกาสณวันนั้น แต่ถ้าเราทำไประยะยาวอะมันไม่คุ้มกับสิ่งที่เราต้องจ่ายไปในวันข้างหน้าแน่นอน กลัวนะ เพราะว่าเรา เรายังไม่อยากตายเนาะ <laughs> พูดตรงๆเนาะ เรายังไม่อยากตายนะ เรายังอยากทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่า โอเค พอเราลงได้ประมาณนึงแล้ว เราทำได้เท่าที่เราทำ และเราก็หาจุดพอดี
ก็เพราะเจอประสบการณ์สุดช็อกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ทำให้หนุ่มมิตรนั้นปล่อยเพลงใหม่แตกต่าง เพื่อเอาไว้เตือนใจยามหลงทาง และอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ประสบปัญหาเดียวกันค่ะ
ยังอยู่ที่เรื่องของความสวยๆงามๆนะคะบางคนนี่ก็ขอสวยด้วยแพทย์เพิ่มความเพิ่มความมั่นใจกับตัวเองแต่ว่าพี่มัมลาโคนิคค่ะเขามีเหตุผลขอสวยด้วยธรรมชาติค่ะ
เลยแซยิดมา สอง ปีแล้ว แต่ก็แทบจะไม่เป็นปัญหาให้ดีว่าตัวแม่มัมลาโคนิคลำบากใจในการแต่งสวยออกจากบ้านเลยสักนิด เพราะช่วงหลังเจ้าตัวถือคติที่ว่าดูแลตัวเองก่อนแล้วค่อยให้หมอช่วยทีหลัง เพราะที่ผ่านมาถึงจะคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมานาน เจอคนสวยคนหล่อมาก็เยอะ แต่ติดที่เจ้าตัวน่ะเป็นคนกลัวเข็มกลัวมีดหมอ ก็เลยไม่คิดจะขึ้นเขียงดึงหน้าให้สวยเป๊ะเหมือนคนอื่นเขาค่ะ
ไม่ผ่าค่ะ
อา ทำไมคะ ไม่ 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 ไม่กล้าผ่าเหรอคะ?
กลัว ข กลัวมีดค่ะเออ
อา
แค่จิ้มก็แบบ สุด ๆ แล้วสำหรับพี่หม่ำ
อันนี้กลัวจริง ๆ ใช่ไหมแม่?
กลัวจริง ไม่ ไม่เอาแบบผ่านู่น กรีดนั่นกรีดนี่ ไม่เอา ไม่กล้า
เคยมีคนมาเสนอหรือแนะนำไหมคะ?
ไม่มีค่ะ
อืม ทำไม เพราะเขารู้ว่าพี่มัมไม่ชอบ
เพราะเขารู้พี่หม่ำชอบ แต่พี่หม่ำกลัว
อืมเขาเสนอให้ฟรี
อืม
ๆ อะค่ะ ไหมพี่มัม เด็กลง ยี่สิบ ปี คิดไหมคะ?
มันต้องผ่านี่ ครั้งยิ่งใหญ่นะ
แต่เขาวางยาสลบไง
อายุเยอะแล้วอะไม่กล้าน่ะ กลัวว่าวางยาสลบแล้วไม่ฟื้น
ไม่ฟื้น <chuckles> ตรงไหนมันหย่อนมันยานคะ ถึงจะไปทำเนี่ย
คอเนี่ยเหี่ยวมากเลย ความจริงอยากจะทำคอมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย คอมันเหี่ยว
อืม
แต่หน้ามันก็เหี่ยวเหมือนกัน ก็คือยกทั้งคอ
<chuckles>
ยกทั้งหน้า ล่างหน้าบน ยกหมดเลยอืม
อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดทำ ทำครั้งใหญ่เลย
ใช่ แต่ว่า แต่ว่า ไม่รู้ อายุก็เยอะแล้ว ไม่รู้มันจะยังไงเนาะ
เออ
อืม
ก็ปล่อยไปให้มันตามวัยเหมือน ตามวัย
ค่ะค่ะ ปล่อยไปตามวัยก่อนตอนนี้
ยอมแก่ไหมคะ?
ต้องยอมค่ะ
ซึ่งวิธีการดูแลสุขภาพของดีว่าตัวแม่ นอกจากกินน้อยๆ ออกกำลังกายให้มากขึ้น ที่ผ่านมาจากที่ชอบดริ้งชอบเที่ยว เจ้าตัวก็หันหลังให้เด็ดขาดไม่เอาอีกแล้ว ซึ่งก็ช่วยให้แข็งแรงแล้วก็สดใสอย่างที่คิดไว้จริงๆค่ะ
เชื่อแล้วว่ากลัวมีดหมอจริง เพราะว่าพี่มัมใจแข็งมากขนาดนักข่าวของเราน้องบอสซี่ขยี้ข่าวถามเท่าไหร่ก็ไม่เอาไม่เอานะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พรุ่งนี้กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันได้ใหม่กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน สิบเอ็ดโมงครึ่งช่อง เก้า กด สามสิบ มาเจอกันนะคะ คืนนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ